สบายดีพี่น้อง ตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแม่เฒ่าหมอนเฮ็ดหยังพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตำพริกแม่หมอนสิหมกเครื่องใน หมกหม้อพี่น้อง
นี่เครื่องในไก่พี่น้อง
เครื่องในไก่ สิหมกหม้อ ตำพริกใส่ ใส่หัวสิไค ผักอีตู่ก็น้อยเดียว บ่มีผักอีตู่ ใส่น้ำปลา สิหมกหม้อ หมกใส่หม้อ แป้งนัว ก็ใส่หอมบั่ว หอมเป หอมป้อมอยู่ในนี้
คนเข้ากัน
คลุกเข้ากัน นี่เครื่องในไก่พี่น้องนี่ ฮวยไข่นะ ฮวยไข่นี่ แม่หมอนซื้อ 40 บาท 10,000 กีบค่ะ
ข้างหม้อเรียบร้อย ตอนนี้ก็ผดแล้วพี่น้องเอ้ย หอมพร้อมจะกินพี่น้อง
สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนนะ
สุกแล้ว อุอันนั้น
อุเลย
ฮวยไข่ ฮวยไข่พี่น้อง
เครื่องในไก่
อุเครื่องในไก่ ฮวยไข่เรียบร้อย
เขาคิดว่าเจ้าสิอุจนแห้งจ้ะ
เออ ส่ำนี้แหละ
<laughs>
หมกหม้อ
โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เพิ่นนะ
หมกหม้อพี่น้อง แซ่บ
ๆ กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
ไปไปบาดนี้
เห็นแล้วน้ำมันตัวแม่ นี่
ซัดเสร็จพี่น้อง มากินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อ อุเครื่องในไก่ ฮวยไข่ หมกหม้อนั่นแหละ แต่คันบ่ได้เอาน้ำแห้งปานใด น้ำนี่มา เอาไม้ต้มแจ่วปลาแดก นั่นกะป่นปลา อันปลาแก้ว เหลือ <laughs> แต่ก็เอามากินอีกพี่น้อง มา มากินนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี กินข้าวแลงนำกันเด้อ ที่ฮักแพงทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ มากินนำแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน มา มาพี่น้อง มากินนำกัน กินข้าวแลงนำกันเด้อ อุไข่ อุฮวยไข่ มา มากินนำกัน ลูกๆหลานๆหมดทุกคน FC ใหม่ FC เก่า ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้แม่หมอนเนาะ มาเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บๆ ยามมื้อแลงหนาวพี่น้องเอ้ย <laughs> มาหนาวเลย
ตัดผมยังบ่ได้อาบน้ำ
กินไข่ก่อน ตัดแหนเด้อบ่ต้องเกรงใจ ข้อยบ่ได้ซอยบ่ได้ปาดหยัง
อิหยังกัน สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อเบิดทุกคน ข้าวเย็นบ่
อุ่นข้าวเย็น
เหนียวคักปานหยังเลย
อุ่นข้าวเย็น บ่ได้มาข้าว บ่มีไผกินข้าวเที่ยงเลยมื้อนี้
บ้า
เจ้าบ่กิน
<laughs> ข้อยได้กินติด
เจ้าได้กิน ไปกินนู่นกินแต่เช้า
เอาไข่ข้าวต้มเนี่ย หม้อสองหน่วยแล้วซะ จะไปละ
บ่ได้เอามาในหลังตู้นี่
สุกสิบ่
สุกแล้ว
โว้ย หัวตาข้างก็บ่ได้จะลงไป
นั่นซะบ่
มันผดบ่ล่ะ ตอนเจ้าไข่เอา
ผดแห้ง สุกแล้ว จ้ำอีก ป่นปลานี่กับพี่น้องแซ่บ ป่นปลาแก้วตัวน้อยๆนะ
เอาเหรอฮะ ป่นกะปูเห็นป่นปลาเมื่อคืนแล้ว
กะปูข่อยขั่วเอา ข่อยบ่ได้ป่น
กินเป็นโตเลย
กินเป็นโต แซ่บมัน
กับบ่เบิด บ่พอมาอีกเด้อ นี่กินตอนเช้าเบิดก่อน จะได้ข้าว เฮ้ย ตับ เขาขายแล้วบ่ได้แม่ถุงหนึ่ง
10,000 กีบ
เขาซื้อเนาะ เขาซื้อได้ 10,000
เขาซื้อบ่ได้หลายเนี่ย
40 บาท เจ้าก็บ่ซื้อหอมรวมมานำ มาปลูกนะ
ข้อยบ่ได้ไปตลาดบ่ รถเพ อันนี้ก็ข้อยซื้อแต่เมื่อวานนี่
มื้ออื่นนี่จุงไปแป้งอยู่
มันมีรถขี่
ทางคลิปนั่นยัน กินบ่ได้ ฝันเห็นแม่ยายเสือ มาปลุกเฮาอยากกินข้าว งองแงงงองแงง ฝันว่าเฮาน่ะนอนกลางเว็น เพิ่นเข้าไปเคลียร์ คือสิอยากกินข้าวแบบแต่ละมื้อคือเพิ่นเคยน่ะ เมื่อคืน เมื่อคืนนี่เฮาฝัน
ได้ไปฝันเห็นเพิ่น เคยเข้าไปหาเจ้าอยู่ในห้องบ่
โอ้ย ปลุกอยากกินข้าว <laughs> เอานี่ เอาตีนเขี่ยแล้วเขี่ยเอาแล้ว มันก็จะเว้าแล้วเลย เพิ่นจะกินข้าว งั้นเอาไขประตูไว้ ตั้งแต่มีคนมาเนี่ย เขาเอิ้นใส่เสือ เสือ อย่าเห่ากับเจ้า มันก็แล่นเข้าไปหาอยู่ในอยู่
เรือกับมีม้ากิน คิดฮอด
5-6 ปีบ่ได้เชิญเนาะนั่นบ่
ของเศษกับถิ่มละล่าบ่มีม้ากิน
ฮอด เขายังส่องหาอยู่
ไปฮอดไหม
หาลูกก่อนจะมาเลี้ยง
นี่ไปให้ นางด่างคนกิน มานางตู่
เจ้าของไปตากเครื่องไว้คาบออกมาทั่วเดินเลยว่า <laughs> ตากไว้ต่ำๆมันคาบดึงลงดึงลง
มากำลังดื้อมาน้อยมันกำลังดื้อ
มันกำลังคังแขวบ่ตัดแขวมัน
กำลังข้างแถว
เออ ด่างเขาดอได้สื่อป่ะนะ <laughs> ด่างเขาดอ
ทางเขาดอ
นั่นไง ยังละเวลาได้ใส่สื่อให้ สิไปเบิ่งน้ำไม่เป้อยู่ ลูก ลูกกับลูกน้องกับหมาลูกเสือน่ะ ได้ยินมันได้ลูกใหม่อยู่หน้าก็ไล่คือกันไปกูโตเนี่ย
เป็นไงกิน
แซ่บไปน้องเลย
นี่กินโลดติกินโลด แหงกินโลด
อืมบ่ได้อยากอันนี้
บ่อยากอันนี้อย่างยังไตมันเอาบ่ไตมัน
ตับมันเนี่ย
ตับเด้อได้ตับนะ ได้ตับ
ตับเฮากินแล้ว
ต้มข้าวเปียกได้เนาะ
นี่หัวใจกันค่ะตับนะ
ใส่ต้มข้าวเปียกเข่าเนาะ เห็ดกบาทหน่อไม้ขายบอกพี่น้อง <laughs> มีบุกกินละมึง หน่อไม้ไหลป่ะแม่ เออเวลาได้หน่อไม้ได้วันได้หน่อไม้ไหล เอาไปหับเอาเพิ่นน่ะ ยางมาแตะปลาหน่อไม้ผมมันมืดเห็นว่าแซงโคมเนี่ยเพิ่นว่าปาดโถ ดำหน่อยเดี๋ยวกิโลพูละ120โต
อยู่แล้วจนค่ำจนมืดกระเดก
หาทางออกบ่พ่อ
โคตรกระเดกกระโดดคุดกิโลจนค่ำจนมืด
หลงทางมันมืดจะมาโทรเฮาไปเอาน่ะ
โอ้ยตายเลย
เนี่ยหาทางออกไงเนี่ยเพิ่นว่าเห็นแต่เห็นบ่แสงโคมเอ้ยเนี่ยเพิ่นว่าโอ้ยก็เห็นนั่นแหล้วว่ะเฮาไปอยู่นอกไป นึกว่าจะบนถ่ายอยู่ทางไหนโทรหาไปเอาไง
ไปกับไผ
ไปกันหน่อยยังอยู่ป่านี่ใหม่เว้ย หาทางออกบ่พ่อ
กล้าว่าเอาขำเอามือจนถือโคมไปขุดกิโลนะไง
โคมมันติดอยู่ในกระเป๋าเพิ่นอยู่แล้ว
โหดแล้วเนาะ
โคมจะติดในธงพายไปตลอดโคมนั่น กะว่าสิพากันเมื่อแต่เว้นแล้วมันเห็นกิโลแล้วมันละม่วน
ได้หลายบ่
ผู้ละ120ปลายโต ปกตินางน้อยบ่เคยขุดฮอดร้อยจักเทื่อเราพอจื้นอยู่วันเลย ได้4-50สูงสุด ไปขุดคันแทหน้าเขาเจ้านะ
ร้อยเก้าตัวกว่า
100โตต่อ 30ช่วงนี้แฮ่งหายาก3กิโล
80 โตกับ20,000 120กับ30,000
บ่100โตต่อ30เนี่ย
100 โต30,000
มันหายากเลยเด้ มันสิฮอดยามภาคกิโลมันสิเบิดเนาะ ไปเกี่ยวข้าวจนบ่มีหม่องจ้างพี่น้องเลย <laughs> เอาคักเอาแน่ได้อล่ะได้ไปกับหมู่เพิ่น ไปตรงไหน4-5คนไปนำกัน จนเขาเบิดหม่องจ้างละ กูจิรอขายต่อ
เดี๋ยวไปหาขุดกระปูกระปูมันนะ ขุดกระปูมากิน ขัวเมื่อวานแซ่บ
เข้าแถวซื้อบ่นี่มาข้าวเก่าบ่ เขาใหม่บ่วันได้บ่ล่ะ ยังได้มาอีกมื้อหนึงสองมื้อเนาะ
ๆนะหนาเก่าๆเลยนะ
อันบัดจะก่อนจังไปสีมือฮื้อก่อน
กินมันหมดก่อน
จะได้ ข้าวเก่าเนาะ
สีก็ได้สิเป็นอย่างสีมากก็กินตัวนี้หมดซะก่อนจะกินตัวสี
แบกรถจะก่อนเอา
เนี่ยไปเลย
<laughs> แบกไว้แล้วพี่น้อง
ชุบจะล่อรถเข็นให้ได้ไป
ตีนอ่อนๆ
ชุบไปโลดสองศอก
อยู่ขึ้นนอนซะไหมยัย
หนักแค่เขาเปลือก
เอาเทื่อละสอบวะ สีของสีมันใหญ่ลงบ่ คือบ่เห็นสู่เห็นออกมา
มื้ออื่นเนี่ยป้า ไปโม่บุญเฮือนคนตายเขามาแผ่ไหม
ไปไตล่ะ
อันนี้ก็ตายแล้ว
เพื่อนแจกดิ
เพื่อนแจกมาแล้วเขามาแผ่บุญ
เอ อต้องเว้า <laughs> ต้องเว้าเพื่อนคนตายว่าซั่น
เฮ็ดบุญ ตั้งกองบุญมืออื่น วันอาทิตย์ วันจันทร์ใส่บาตร แม่ยังหมอกมาแผ่บางแรงนี่
เฮ็ดซองสมบัติเซินงานแต่ง
เพื่อน ตอนนี้หันคอยไปกินทานแล้วเอาซองให้เลย เดี๋ยวเพื่อนพอเฒ่าจันทร์หันเราเอา
เออเจ้าให้แต่ไปกินทานพอ
เอาคลิปนี้ก็แม่มอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนพี่น้องเด้อ บาย
บ๊ายบายพี่น้อง